ตัวเนี้ยมันจะมีเซลล์วิ่งไปทางนี้ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจับจับจับเสร็จปุ๊บเราบิดเลยเนี่ยเราบิดอย่างนี้เลยแม่งกลัว บิดก่อนครับนวดก่อน นวดก่อนเนี่ยนวดนวดเพื่อให้ มันมีความรู้สึกว่า เซลล์อ่ะของมันอ่ะเริ่มมีการเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัว จากเซลล์มันจับกันแน่นๆเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัว พอบิดได้ระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เลื่อนลวดเลย ลวดเบอร์นี้ นะครับเอาลวดเบอร์นี้ เบอร์นี้คือเบอร์สามแล้วเนี่ยตอนนี้เวลาเราจะเข้าลวดเนี่ยวิธีการเข้าลวดอ่ะเราต้องล็อกลวดให้อยู่ ถ้าเราเข้ามางี้ปุ๊บเราต้องล็อกลวดให้อยู่ ถ้าเราถ้าเราล็อกลวดไม่อยู่ เวลาเราเข้าลวดลวดหมุน มันก็จะทำให้กิ่งไม้เนี่ยถลอกปอกพัง ใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บเราว่าเอาลวดแค่ไหนพอดีเราวัดเลยครับ จากปลายแค่นี้ลวดต้องมาแค่นี้แล้วพันมาพอดีโดยไม่ต้องเสือนเศษ อ่าเนี่ยปุ๊บเราตัด วัดเลย อันนี้มันจะต้องยาวกว่านี้ทำไมยาวกว่าเพราะตรงนี้เวลาเราม้วนจะหดเข้ามา ใช่ไหมครับจะหดเข้ามาเสร็จปุ๊บพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราเราเราเข้าลวดปุ๊บเนี่ยเราจะอย่างนี้ พอ พอมาถึงอย่างนี้ กิ่งพวกนี้มันเกะกะพวกคนเกะกะ ถามว่าทำยังไงไม่ให้เกะกะเราก็เอาลวดพันไป แล้วเกี่ยวกับตรงไหนก็ได้ให้มันหลุดออกมา หลีกเลี่ยง แล้ววิธีพันลวดยาวเนี่ยพันยังไงให้สะดวก ม้วนครับ ม้วนครับ พอม้วนเสร็จปุ๊บเราจับอย่างนี้มานี่ปุ๊บคราวนี้ม้วนง่ายแล้ว แต่นี่จังหวะการม้วนเนี่ยเราดูตาก่อน ทับตาหรือไม่ ทับตาหรือไม่เนี่ยเราม้วน เนี่ยคือเวลาม้วนเนี่ยมือนิ้วเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันเนี่ยสัมพันธ์ ถามว่ามัดต้องมัดให้แน่น ถ้ามัดหลวมเวลาเราบิดมันจะคลายคืนมา ตัวนี้คือตัวต้องล็อกเส้นเนี้ยต้องล็อกให้ดีเนี่ยต้องล็อกให้ดี แต่นี่เราพันมาเสร็จหยุดก่อนแค่นี้ เพราะลวดเส้นนี้ไม่สามารถที่จะดัดตรงนี้ไปได้เพิ่มลวดอีกเส้น เนี่ยไม้เนี่ยเวลาเราบิดเนี่ยเราต้องโยกเนี่ยต้องโยกไม้เนี่ยเข้าไปหามันก่อน แล้วถึงจะยกอันนี้ขึ้นมา แล้วก็บิดกลับไปแล้วเดี๋ยวยกนี่มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดตรงนี้ลงมาอีกทีนึง เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ครีมเนี่ยดัดพออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราสามารถดัดอย่างนี้ได้แล้ว
บอนไซเนาะ
อ่าเนี่ยมาแล้วคราวนี้เริ่มโยก
ต้นสิบสองรางวัล
จากกิ่งแข็งๆเริ่มโยกแล้ว
สิบสองรางวัลเอาไปเอาไปก่อนเลย
เริ่มโยกแล้ว
เอาขึ้นรถเถอะ ได้จะได้ไม่ต้องเหนื่อยกับปากกา
ใช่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 กันไว้เดี๋ยวมันฉีกไง กันไว้เดี๋ยวมันฉีก ถ้างั้นเดี๋ยวมันฉีกออกไปถ้าเราบิดมากกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เนี่ยคือเราต้องนวดไปด้วยถ้าถามว่ากิ่งตะกี้แล้วเป็นอย่างเงี้ย เริ่มกันอย่างนี้เริ่มเริ่มเริ่มจะมีสรีระคือสรีระมันต้องเข้ากับตรงนี้ ถ้าถามว่าไม้ตรงนี้มันคดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกิ่งมาวิ่งมาอย่างนี้มันก็ไม่เข้ากันนะพลังมันไม่มีไง ตอนนี้พอแรงนี่มันบิดมาเนี่ยเราไม่ใช่บิดแค่นี้นะ เราต้องบิดไปอีก เนี่ยเราต้องนวดแล้วบิดไปอีก เพื่อให้แล้วก็กิ่งนี้มันต้องสะบัดกลับมา คือไม้เนี่ยเวลาเราดัดเนี่ยเราอย่าดัดอย่างนี้มาเรามันต้องม้วนกลับไปแล้วสะบัดปักไปเหมือนมือเรากำลังจะชกอะไรเนี่ยมันมีพลังอะ มีพลังครับ เนี่ยเราก็เอาไม้เนี่ยแล้วแล้วเราค่อยๆบิดมันเนี่ยค่อยๆบิดมันไปเรื่อยๆแล้วให้มันเข้ามา แล้วบิดลงไป เพราะว่ามันมีละมันมีมันมีมันมี
เออขอมุมนี้พ่อแล้วจะไป
แต่ถ้าคนไม่ชำนาญจะมาทำอย่างผมนะ เอ้ยครูครูบอกอย่างนี้ผมมานวดหักเลี่ยมเลยเฮ้ยผมเลยซวยเลยใช่ป่ะ เนี่ยมันมันต้องมีวิธี
บิดมันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ต้องมีต้องมีวิธีนวดมัน ใช่ แต่อันเนี้ยไร้สาระแล้วเพราะว่ากิ่งนี้มันเล็กเราเอาไม่เอาไม่เอาตัดตัดออก ส่วนอันเนี้ยที่มันปีนเขียงอยู่ตรงเนี้ย ตะกี้เนี่ยไอ้อันเนี้ยก็คือหมายความว่าเราเรามากำกับไว้เพื่อไม่ให้กิ่งนี้มันฉีก นี่คือเทคนิคเลยนะเทคนิคเลย
เดี๋ยวค่อยมา